สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วนะคะ
เข้มเกินไป
วันนี้เป็นวันสอนนะคะ
แผลมันจะลึกเกินไป เราก็ต้องเกาสไลด์แบบให้
ทำคิ้วที่สาขาอุดรธานีนะคะวันที่
แค่นั้นเอง ของสีที่ติดของผิวคนหรือผิวคน
2 แล้วนะคะ วันนี้ วันแรกเมื่อวานอาจารย์สอนให้ขึ้นโครงคิ้วนะคะ
ก็ต้อง แรงเยอะ เราจะชินกับการทำงานนะ
เรียนรูปคิ้วเหมือนข้างหลังเห็นไหมคะ
แต่ไม่งั้น
คือ
ความแคบของขอบที่มันมองเห็น
คิ้วมีกี่ทรงเหมาะกับหน้าทรงอะไรบ้างนะคะหน้าสั้นหน้ายาวเหมาะกับอะไรนั่นคือการเรียนการสอนวันแรกนะคะ
เข้มก็เข้มสามารถ จากข้างในกับข้างนอกได้
แล้วก็ให้หัดวาดในสมุดคุณจ๋าได้เปิดสมุดให้อาจารย์ดูสิคะสมุดเมื่อวานที่เราหัดวาดกัน
ไล่ step
นะ อาจารย์จะสอนตาม step เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ที่นี่เป็นโรงเรียนขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการและสาธารณสุข อาจารย์จะสอนมี step นะคะมีเป็นหลักสูตรเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนักเรียนจะขึ้นโครงสร้างคิ้วเห็นไหมนี่วาดเองนะคะนี่สวยๆไหมคะเนี่ย แล้วทีนี้เราก็มาขึ้นแผ่นหนังอ่ะคุณจ๋าต่อในแผ่นหนังเห็นไหมคะ
เกินไป
ขึ้นแผ่นหนังเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็จะให้สไลด์ด้วยดินสอ
รู้สึก ดูข้างพวกข้างนี่รู้สึ
คู่สุดท้ายเดี๋ยวจะสไลด์ด้วยเครื่องนะคะทำด้วยเครื่องนะคะ
กแบบสะดุ้งขึ้นมาเลยลงขอบ
เรียนเป็นขั้นตอนแบบนี้นะคะนี่วันที่ 2นะคะ
ไปไหนนะลักษณะของขอบแค่
นะคะ ถ้าใครอยากเรียนก็ดูบรรยากาศประมาณนี้นะคะ
ทำให้เห็นภาพว่าเวลาเราจัดข้างใน
จะมีอาจารย์เทนนะคะแล้วก็อาจารย์นกแก้ว แล้วก็จะมีคณะครูอีก 2 ท่าน3 ท่าน
เราจะแนะนำในการที่จะทำ
ช่วยสอนที่อุดรธานีนะคะ
นะเราก็ลดให้สีให้ขอบเนี่ยประมาณนี้แล้วเวลาเรา
เนี่ย หัดสไลด์ทำเป็นตามขั้นตอนมีครูสอนตลอดนะคะ
สไลด์ข้างใน มันจะไม่เป็น
ไม่มีห่างไม่มีทิ้งนะคะ ที่นี่นะคะ
ถ้าอาจารย์
สอนคุมแบบนี้เลย
มันเป็นบล็อกอย่างนี้
แล้วก็บ่ายๆเราจะ
สวย
ลงเครื่องแล้วนะคะ
จริง
ใช้เครื่องจริงๆเนี่ยสักลงในแผ่นหนังนะคะ
ไอ้ตรงนี้ เราเหมือน
แล้วก็มีสีจริงๆเนี่ยอาจารย์บีบสีให้เรียบร้อยไหมมีสีอ่อนสีจางจะบีบสีให้
เรา เรา
อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ฟรีนะคะ
แต่แล้วมันจะ
อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ฟรี เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ 21ถึง
แล้วมัน ล็อกอยู่ดี
26 ธันวาคมนี้ที่กทมนะคะ
ข้างนอกกับข้างใน เหมือนกัน
6 วันนะคะ และเรียนฟรีอีก 6 วันเป็น 12 วันนะคะ มีใบประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการให้ด้วยนะคะ
จะฝึกในการที่สไลด์สีเข้ากัน
เราเป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทยที่มีประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการให้นะคะ เป็นโรงเรียนต้นแบบเป็นโรงเรียนตัวอย่างนะคะ เราเน้นไม่ให้นักเรียนทำคิ้วพัง ไม่ปิงไม่พังไม่ดำนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ทั้งหมวกแมสถุงมือแผ่นหนังหนังสือเอกสารเสื้อ
2 ปี
ฟรีหมดค่ะ ข้าวก็ฟรีนะคะ ข้าวปลาอาหารทานฟรีกาแฟ coffee break ทานฟรีได้หมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วมัน
เราดูแลกันอาจารย์เปิดโรงเรียนขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ว่าอยากช่วยช่างนะคะ อยากให้ช่างทำงานได้ อยากช่วยช่างนะคะ อยากให้ช่างทำคิ้วไม่พังไม่ปิงไม่ดำนะคะวันที่3พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะเริ่มนะคะ วาดคิ้วคนจริงนะคะ ออกแบบคิ้วคนจริง ๆ วันที่3พรุ่งนี้นะคะ สักคิ้วคนจริงลงหุ่นจริงนะคะ คือเราลงสีจริง ๆ ให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงวันที่3นะคะ ปฏิบัติจริงลงมือจริงไม่ว่าการออกแบบคิ้วคนจริงๆ การแก้คิ้วคำแบบแฟบ คางแฟบหรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบคิ้วไม่เข้ากันนู่นนี่นั่นอะไรงาน
เรา
จะสอนหมดเลย วันที่4เรียนล้างคิ้วค่ะ เรียนล้างคิ้วการแก้คิ้วต่างๆ ที่ทำปิงมาพังมาล้างแบบไหน น้ำยาตัวไหนใช้อะไรยังไงวันที่4นะคะ ส่วนวันที่5ที่6ก็เป็นเรียนลายเส้น มาขึ้นโครงสร้างคิ้วลายเส้นนะคะ ลายเส้นต้องไปยังไง ผู้ชายต้องเป็นเส้นแบบไหน ผู้หญิงต้องเป็นเส้นแบบไหน ใช้เครื่องแบบไหน ใช้มีดเต้าเพี้ยนแบบไหน
จะเอา
ถึงจะ ทำ คิ้วผู้หญิงผู้ชายใช้เบอร์อะไรเข็มนะคะใช้สีอะไรผสมกับสีอะไรที่นี่บอกละเอียดยิบนะคะ
จะมอง แบบนี้
การใช้เครื่องไม้เครื่องมือเห็นไหมคะเรียนนะคะ 29,000ไม่ให้อุปกรณ์กลับบ้านแต่มีใช้ฟรีหมดเลยนะเห็นไหมมีใช้ฟรีหมดเลย6วัน
มันจะมี ตรง
ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่6วัน12วันด้วยซ้ำสมมติว่าคุณไปเรียนมา 25,000 หรือ 29,000 เพราะอุปกรณ์
แบ่ง
แล้วเขาให้คุณแกะกล่องอุปกรณ์ที่คุณเอามาเรียนน่ะใช้จะกลับบ้านก็ของก็หมดแล้วนะคะแล้วของที่ให้มาไม่ได้ครบแบบนี้นะคะ
ก็
บอกเลยว่าไม่ได้ครบหรอกค่ะคุณก็ต้องไปหาซื้อนู่นนี่ใหม่ๆเหมือนเดิมเป็นการตลาดนะคะ
ตรงนี้
เพราะมีหลายคนมากๆที่เรียนคือถ้าคนเคยเรียนที่อื่นมาแล้วมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยคุยรู้เรื่อง
ซึ่งตรงนี้
เข้าใจว่าอาจารย์พูดเรื่องอะไรแต่ถ้าคนไม่เคยเรียนที่อื่นมาเลย มาฟังอาจารย์พูด29,000ไม่มีอุปกรณ์แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่ามีอีกมีมากกว่าที่เขาบอกว่าให้ด้วยซ้ำ
ขึ้นดูว่า
เพราะที่เขาให้มาคุณทราบหรือยังว่ามันเป็นสีอะไรเป็นนาโนเคมีคุณทราบแล้วหรือว่าเครื่องนั้นใช้ได้หรือเปล่า
เกี่ยวมาลักษณะ
คุณทราบแล้วหรือว่าเครื่องนั้นมันดีแค่ไหน
หางเนี่ยมันจะ
คุณต้องศึกษาเยอะๆนะคะคุยกับนักเรียนบ้าง
แล้วบริเวณตรงนี้นะครับ
ว่าที่เขาไปเรียนมาแล้วอุปกรณ์จริงๆใช้ได้หรือเปล่า
ลักษณะของ
นะคะ เขาเหมือนขายอุปกรณ์มาพร้อมกับการเรียนหรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้ขายอุปกรณ์พร้อมการเรียน
เรา เห็นว่า
คุณมาลองใช้เครื่องเห็นไหมคะนี่มันจะมีเครื่องแบบนี้ของอาจารย์เนี่ยโซ่พูดแบบเนี้ย
ถ้าเกิด
แล้วก็จะมีเครื่องแบบเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยเครื่องรุ่นเก่าให้ยืมใช้เครื่องรุ่นใหม่
เนี่ย แต่เรา ได้ขอบ
ให้ยืมใช้เครื่องที่มันไม่ค่อยดีให้ใช้ให้คุณเปรียบเทียบดูพอคุณเรียนจบในคลาสไปแล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องใช้อะไร
ตรงนี้มันจะไม่เข้ม ซึ่ง
ดีกว่าไหมคะคุณเลือกในสิ่งสมมติว่าคุณซื้อเครื่องมา 2,000 แต่พอมาใช้งานใช้ไม่ได้กับคุณซื้อเครื่อง
เนี่ย จบ แต่ รู้ว่า
10,000 8,000 9,000 5,000แต่คุณใช้เป็นปี
มาจบ
คุณว่าอะไรมันแพงกว่ากัน
เส้น
ไกลไอ้2,000นะแพงนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานจริง
เข้ม
สีที่เอามาสักลูกค้าแล้วดำเป็นปิง
แล้ว
กับสีที่แบบซื้อดีๆไปเลยแล้วใช้ได้จริงๆจังแล้วคุณไม่ลองผิดลองถูก
ถ้าเกิดว่าลึกขึ้น
ไม่ต้องไปเสี่ยงทำลูกค้าคิ้วพังคิ้วดำคิ้วปิงอ่ะ อาจารย์ว่ามันคุ้มกว่านะ
น้ำหนัก
29,000สอนตั้งแต่
เนี่ยเรา
โครงสร้างหน้ายันแก้คิ้วล้างคิ้วอุปกรณ์ทุกอย่างซ้อนหมด
สิ่งที่ เรา ลงแบบ
ทุกอย่างมีให้ใช้ฟรีคุณเรียนจบ6วันอุปกรณ์ไม่ได้ใช้ได้น้อยนะคะ ฟรีหมดเลยนะคะคุณมาแต่ตัวกับหัวใจคุณก็เรียนได้แล้วที่เนี่ยนะคะ
ถ้าเกิด
มันง่ายมากๆซื้อวิชา 29,000 ถูกมาก
เก็บ
ใครจะเรียนนะคะวันที่21ถึง26นี่ค่ะธันวาคมนี้นะคะรอบสุดท้ายแล้วของสำหรับโปรโมชั่นที่เราร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะให้วิชาโดยอยู่ในโครงการคือทำอย่างไรไม่ให้คิ้วพังนะคะ
คุณจะ
ทำยังไงไม่ให้ช่างทำคิ้วลูกค้าพังนะคะ
เรา
ไม่ว่าการขึ้นโครงการคิ้วหรือว่าการล้างการแก้งานต่างๆส่วนปีหน้านะคะอาจารย์ต้องขออนุญาตนะคะปีหน้า
นิดเดียวมิลเดียว มันแตก เนี่ย คมมันเนี่ย
จะเป็นการแยกคอร์สนะคะปีหน้า
ลักษณะ
ลายเส้นต่างหากสไลด์เรียนต่างหากแก้งานแก้คิ้วต่างหากนะคะ
นี้เราไม่รู้ ถ้าจะเรา
คิ้วตาปากต่างหากนะคะเดี๋ยวอาจารย์กำลังทำคอร์ส
ลง
จะโพสต์ในเร็วๆนี้ไม่เกินที่15อาจารย์จะโพสต์ให้นะคะกำลังทำคอร์สอยู่ตอนนี้นะคะว่าทำยังไงทำเหมือนสถาบันอื่นเขาทำกันนะคะ เรียนเพราะอุปกรณ์นั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์จัดให้อยากได้ก็จะจัดให้แต่คุณอย่าลืมว่าคุณจะได้เท่าที่ ตามเนื้องานนั้นเท่านั้นนะคะเรียนลายเส้นคุณก็ได้แต่แค่ลายเส้นคุณมาถามสไลด์อาจารย์ก็ไม่ตอบแล้วนะถ้าเรียนสไลด์ก็เรียนสไลด์มาถามลายเส้นก็ไม่เอาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องแยกคอร์สไปเลยเหมือนที่อื่นนะคะในเมื่อรวมให้คุณรวมๆเยอะๆแล้วบางคนก็บอกว่าแพงที่จะแยกให้นะจะได้เข้าใจว่าอะไรแล้วจะได้เสียใจว่าโอ้ไม่น่าเลยน่าจะเรียนปีที่แล้วเนาะ <laughs> ไม่น่าเรียนปีนี้เลยอะไรเงี้ย แต่เราก็เรียนเราก็แต่ว่าเราให้วิชาเต็มที่เหมือนเดิมนะคะแต่ต้องขออนุญาตแยกคอร์สจริงๆนะคะถ้าใคร จะเรียนให้ทันนะคะปีนี้ก็มี26 21ถึง26ธันวานี้นะคะคอร์สสุดท้ายแล้วรู้สึกเลยอยู่ประมาณ 3-4 ที่ก็เต็มแล้วนะคะ อยากเรียนก็เข้ามาเรียนได้เลยนะคะสมัครโดยตรงทางแอปของอาจารย์ก็ได้นะคะ 0942592992 เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID LINE อาจารย์นกแก้วคุยกันได้เลยนะคะ คนเรียนพระอุปกรณ์นะคิดเยอะๆจริงๆให้ยังไงแล้วมันก็ไม่จบหรอกค่ะนะคะไม่เขาก็ไม่ใช่ว่าหลอกอะไรคุณหรอก
เหมือน
ต่อให้อาจารย์จัดอุปกรณ์พร้
แรงนะแต่เอาน้ำหนักลงรู้ว่า
อมเรียนปีหน้าก็บอกเลยว่าให้ทุกอย่างครบไม่ได้
ให้มันเนี่ยตัวนี้
ถ้าราคามันถูกก็ต้องให้ตามถูกนะคะมันจะมาจากอุปกรณ์
แต่ ที่บอกมา
30,000 เรียน 19,000 มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ
แต่คุณ
เพราะอุปกรณ์จริงๆการเป็นช่างแล้วถ้าคุณไม่มีเงิน
ลด
3-4 หมื่นคุณเป็นช่างไม่ได้หรอกค่ะ
เริ่มเก็บตรงนี้ได้
บอกเลยเป็นช่างที่มีคุณภาพยาก
ประมาณนี้
พอจริงๆเข้าซื้อนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ใช่ 30,000 แล้ว
สีมันติดก็แต่ว่าน้ำหนักมัน
ซื้อไปซื้อมาซื้อมาซื้อไปมันไม่ใช่เงิน
ไม่ลง
2-3 หมื่นที่คุณคิดอันนั้นเขาก็คือเหมือนเป็นโปรเพื่อดึงคุณเข้าไปเรียน
ไป เวลามันลอก เก่า
พอเรียนจริงๆเข้าพอคุณรู้หน้ารู้หลังคุณมีตังค์ไม่มีตังค์คุณก็หามาซื้ออยู่ดีนะคะ
เห็นไหม
คุณก็หามาซื้ออยู่ดีพอรู้ปัญหา
โอเค
ไปเรียนลายเส้นมาสรุปเบ็ดเสร็จแล้วอ้าว ลายเส้นทำลูกค้าจริงๆแล้วก็ไม่สวยอาจจะเรียนสไลด์เรียนสไลด์อีกแล้ว พอเรียนสไลด์มาปุ๊บอาจจะแก้งานลูกค้าจะต้องมาแก้งานล้างคิ้วเพราะมันดำเอาเรียนแก้อีกแล้วกลายเป็นว่าหลายคอร์สทีเนี้ยวุ่นวายไปนะไม่จบหรอกค่ะนะคะ
เริ่ม
มันเป็นเรื่องปกติ
อย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็คืออาจารย์จะแยกคอร์สให้ปีหน้านะคะจะเรียนเป็นอย่างๆไปเอาทีละเรื่อง
เน้น
เอาลายเส้นไปเก่งแล้วเอาสไลด์ต่อ
ตัว ห่าง
สไลด์ไปเอาลูกค้ามีปัญหาแก้งานคุณมาเรียนแก้งานต่อแล้วกันนะคะเอาเป็น3คอร์สไปอย่างนั้นเลยสบายดีแต่เงินจะแพงขึ้นมาแค่นั้นเอง
หัว เดียวกันนะครับ
เงินมันจะแพงมากขึ้นแต่ว่า
การเก็บ
อาจจะสบายเงินกระเป๋าชนิดอาจจะไม่ได้จ่ายเยอะ
ไป
ก็ว่ากันไปนะคะแต่จริงๆมันก็ไม่จบ ต้องเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทีนี้การแยกกลุ่มแยกกลุ่มของนักเรียนปีหน้าอาจารย์จะแยกสไลด์ก็อยู่ในกลุ่มสไลด์ลายเส้นอยู่ลายเส้นสไลด์มาถามลายเส้นเขาคงจะครูก็จะไม่ตอบนะคะก็ต้องเอาไปธุรกิจกันไปแล้วถ้าสมมติว่าเรียนรวมแล้วก็บอกว่าแพงเนี่ยก็ต้องแยกนะคะ พอแยกเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องถามในสิ่งที่คุณเรียนเท่านั้นนะคะ คุณเรียนอะไรคุณก็ถามอันนั้นนะคะ
<laughs> จริงว่านะ
ว่าปีนี้ใครมาเรียนปีนี้มีบุญมาก
มันแค่เราเข้าใจของคิ้วอ่ะ
29,000เรียนฟรี อีก 6วันไป12วันเรียนใช้อุปกรณ์ฟรีกินฟรี
แล้วเรารู้ว่าออก
สบายมากๆนะคะเหมือนเรียนฟรีอ่ะมีความสุขกันด้วยนะคะ
เต็ม แล้วมันก็ไม่ต้องรีบแล้วเราใจเย็นในการที่เก็บมันจะ
คุ้มไหมคุณจ๋าที่คุณเรียนไปคุ้มไหม คุ้มค่ะ คุณติ๋ม
ค่ะ
คุณติ๋มเรียนไปคุ้มไหม คุ้มกับเงินที่เสียกับอาจารย์ไหมคะ
เกินคุ้มเลยค่ะ
เกินคุ้มเลยค่ะแล้วคุณเพชรล่ะคะ
แล้ว
คุ้มค่ะอาจารย์
มันจะ
เอาความจริงนะเพราะคุณเพชรเรียนที่อื่นมาแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ได้ความรู้มากมาย
ใช่ไหมคะ ใช่แล้วหยกละยงหยกเป็นไง
ดีค่ะ
หยกนี่ไม่เคยที่อื่นมาก่อนเลยเนาะ
ถ้าขอบคุณ
ไม่ค่ะ
รู้สึกว่ามีความสุขไหมเวลาเห็นเพื่อนบอกว่าเรียนที่อื่นมาแล้วยุ่งวุ่นวายเป็นไง
ไม่ รู้ว่าอะไร จะมองเห็นงาน
เสียเยอะ
ส่วน
ใช่ค่ะ
งั้นเราเสียที่เดียวนะลูกเนาะ
ค่ะ
เสียที่เดียวแล้วจบเลยรู้ที่เรื่องที่นี่หมดเลยแล้วมี
ได้โค้งคิ้วด้วยค่ะ
มันจะเป็นเกล็ดนี้
ใช่ปัญหาของเขาที่มาเรียนใหม่พี่คนนั้นไหนไหม
มันจะ
เขาไม่ได้โค้งคิ้วถ้าเรียน 30,000อ่ะ
นี่มันไกลมาก
ไม่ได้โค้งคิ้วเครื่องก็อะไรก็ไม่รู้ถามเขาดูสิคะนะมีคนนี้
โชคดีนะคะอาจารย์ที่ไม่ได้ไปเรียนที่อื่น
ถ้าเกิด
ใช่เพราะส่วนมากเขาจะบอกว่าเรียนเพราะอุปกรณ์เกือบแล้วนี่ยงก็เกือบแล้วนี่เกือบไปเรียนที่อื่นแล้ว
ใจ
เพราะได้อุปกรณ์แล้วใช้ไม่ได้นี่ไงเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย ตอนแรกโทรมาก็มาเรียนสรุปเรียนกันเหมือนเดิมไหมเนี่ย
นั่นแหละแล้วฝึกแล้วต่อไปคุณจะรู้น้ำหนักมือของตัวเอง
ไม่จบนี่ไงไม่จบ บางคนชอบเรียนใกล้บ้านว่ามันได้อุปกรณ์อะไรมาจริงๆแล้วอุปกรณ์ใช้ไม่ได้ ก็กลับมาเรียนที่นี่เหมือนเดิมค่ะมันไม่รู้มันไม่จบหรอกนะคะ เอาให้มันจบจริงๆมันก็ต้อง โหมันเยอะนะคะงานพวกนี้งานละเอียดค่ะศึกษาเยอะๆนะคะ